คนเอาจริงป่ะ เวลาทุกคนน่ะชอบคนดังๆอ่ะ ก็เป็น FC เขาก็กดใจให้เขา ส่วนเราอ่ะ ไม่มีกำลังใจอะไรเลย เพราะเราได้คลิปน้อยมาก ได้ไลค์น้อยมาก เราได้ไลค์แค่1 ถึง 10 ถึง 20 เอง คือเราก็เหนื่อยนะ เวลาลงคลิปเนี่ย เวลาเราลงคลิปอะที่เราหายไปนานเนี่ย เพราะเราไม่มีกำลังใจ ทุกคนช่วยกดไลค์เราได้ไหม กดไลค์ถึงเท่าไหร่ก็ได้ นะคะ เราขอร้องนะ เราขอร้องจริงๆ ถ้าทุกคนกดแล้วเนี่ย เขาอะมีกำลังใจมากเลย เขาก็จะลงคลิปสนุกสนานนะคะ แต่ถ้าทุกคนไม่กดใจ เราก็ยิ่งไม่ลงคลิปนะ ใครกดใจเยอะๆเนี่ย เราจะลงคลิปเยอะๆเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บาย